สำหรับคนเงินเดือนหมื่นต้นๆ แต่รวมกับ OT แล้ว รายได้รวม 25,000 บาทต่อเดือน ควรเริ่มต้นลงทุนอย่างไรดี step ที่ 1 ครับ เช็คให้ได้ก่อนว่ารายจ่ายทุกวันนี้ต้องอาศัยเฉพาะเงินเดือนมาจุนเจือพอหรือไม่ หรือต้องรวม OT ด้วยถึงจะเพียงพอกับรายจ่าย step ที่ 2 ครับ เช็คเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินในรูปของเงินฝากธนาคารว่าปัจจุบันมีแล้วเท่าไหร่ หากคุณเป็นคนที่รายจ่ายอาศัยแค่เงินเดือนอย่างเดียวก็เพียงพอกับการใช้จ่ายเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินที่ว่านี้ควรมีอย่างน้อย 6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือน แต่หากว่าค่าใช้จ่ายตอนนี้คุณต้องอาศัย OT ด้วย แปลว่าเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินของคุณควรมีอย่างน้อยประมาณ 12 เท่าของรายจ่ายต่อเดือน step ที่ 3 ครับ หากคุณมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินยังไม่เพียงพอในระดับที่เหมาะสม การเก็บออมในช่วงแรกๆ คุณควรเก็บออมในรูปของตัวเงินฝากธนาคาร หรือกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นที่มีสภาพคล่องสูงก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนไปลงทุนในกองทุนหรือหุ้นที่มีความเสี่ยงสูง